อยู่ดินกินดี โดยสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
วิชัยอ่อนเอี่ยมนะครับหัวหน้าสถานีวิจัยประมงคลองวาฬนะครับคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ ความเป็นมาของการศึกษาวิจัยด้านการพัฒนาศักยภาพการเพาะเลี้ยงกุ้งมังกรนะครับคือหนึ่งคือ ก็เป็นเช่นกันครับคือเป็นการมองการไกลของท่านคณบดีคณะประมงนะครับ ประมาณช่วงปลายปี 63 2563 นะครับทางทีมงานของผมกับท่านคณบดีเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดระนองนะครับแล้วบังเอิญไปเจอแพกุ้งมังกรแล้วเห็นแพกุ้งมังกรที่มีไข่ติดอยู่นะครับแต่เห็นชาวประมงเนี่ย ผู้ค้าเนี่ยเขารีดไข่กุ้งทิ้งแล้วก็เสียดายนะครับแล้วก็เสียดายก็เลยขอซื้อกุ้งมังกรมาลองดูเผื่อมันมีแนวทางการเพาะฟักได้ จากนั้นพอเราขนย้ายกุ้งมังกรจากระนองมาที่เราเนี่ยเราสามารถดำเนินการเพาะฟักได้ศึกษาได้ระดับเบื้องต้นเลยคิดว่าอ๋อมันสามารถใช้ประโยชน์ตรงจุดนี้ได้นะครับจากนั้นเลยก็เลยเริ่มการใช้ประโยชน์ทรัพยากรกุ้งมังกรเลนโดยเฉพาะกุ้งที่มีไข่เนี่ยนะครับ มาในด้านการเพาะฟักแทนที่เขาจะเอาไปทิ้งนะครับนั่นคือจุดเริ่มต้นของการดำเนินงานที่นี่เลยเริ่มมาตั้งแต่ปี 2563 นะครับ จนเราทำมาปีหนึ่งนะครับแต่นั่นคือพอเราได้ต่อยอดองค์ความรู้มามากขึ้นได้อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นแล้วก็เขียนโครงการเสนอขอทุนนะครับทุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติของวช.นะครับได้โครงการมาต่อยอดนะครับการพัฒนาศักยภาพการเพาะเลี้ยงกุ้งมังกรเลนนะครับเพื่อประโยชน์เชิงพาณิชย์และเชิงอนุรักษ์นะครับ โดยได้เริ่มทำมาตั้งแต่ปีงบประมาณ2565 จนปัจจุบันนี้นะครับ ก็นี่คือสาเหตุง่ายๆคือ1เราเสียดายทรัพยากรที่ชาวประมงจับขึ้นมานะครับเราเลยเอาทรัพยากรมาใช้ประโยชน์นะครับ สาเหตุที่เลือกเป็นกุ้งมังกรเลนนะครับเนื่องจากว่าเราได้สำรวจแล้วว่า กุ้งมังกรเลนเนี่ยเป็นกุ้งมังกรที่มีอยู่ในทรัพยากรธรรมชาติของบ้านเรายังคงมีอยู่เหลืออยู่นะครับมากกว่ากุ้งมังกรชนิดอื่นเช่นมากกว่ากุ้งมังกรเจ็ดสีมากกว่ากุ้งมังกรเขียวนะครับและเป็นทรัพยากรกุ้งมังกรที่มีการบริโภคกันอย่างแพร่หลายในพื้นที่จังหวัดที่มีการท่องเที่ยวนะครับ โดยชาวประมงก็ดีพ่อค้าคนกลางก็ดีร้านค้าก็ดีเนี่ยมีการจำหน่ายกุ้งมังกรเลนเนี่ยมากกว่ากุ้งมังกรเจ็ดสีนะครับแล้วก็เลยเอาจุดนี้เอาตัวที่เป็นทรัพยากรของบ้านเรานี่แหละมาใช้ประโยชน์นะครับเนื่องจากว่าเราต้องการ ฟื้นฟูทรัพยากรกุ้งที่มีอยู่มากในบ้านเราก่อนนะครับเพราะว่ากุ้งมังกรเจ็ดสีเนี่ยถ้าเราพัฒนาตรงกุ้งมังกรเจ็ดสีเนี่ยปัจจุบันนี้เราหาทรัพยากรยากขึ้นนะครับหรือแทบจะไม่เจอกุ้งมังกรไข่เลยนะครับเราเลยเอาตัวนั้นคือเราเลยเอาไว้อีกระดับหนึ่งก่อนนะครับเราเลยเริ่มที่ตัวนี้นะครับผม เนื่องจากว่ากุ้งมังกรเลนเนี่ยเป็นกุ้งมังกรที่ใช้เวลา ระยะเวลาในการเลี้ยงเนี่ยสั้นกว่ากุ้งมังกรเจ็ดสี ก็คือ เลี้ยงในกระชังนะครับประมาณ 3 เดือนถึง 5 เดือนได้กุ้งขนาด 400 กรัมเนี่ยก็สามารถเป็นขนาดบริโภคได้แล้วแต่ส่วนกุ้งมังกรเจ็ดสีเนี่ยต้องเลี้ยงประมาณ 8 เดือนขึ้นไป หรือได้กุ้งขนาด 100 กรัมไอ้1,000 กรัมขึ้นไป ถึงจะเป็นขนาดบริโภคนะครับดังนั้นรอบในการเลี้ยงสั้นกว่า หรือรอบในการเสี่ยงที่กุ้งตายระหว่างการเลี้ยงสั้นกว่านะครับและทรัพยากรยังคงมีให้เราหาใช้ประโยชน์ได้อยู่ในธรรมชาติหมายถึงว่าแม่กุ้งนะครับ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่าทำไมต้องเป็นกุ้งมังกรเลนนะครับ สามสายพันธุ์นี่คือหมายว่าสายพันธุ์ที่เขานิยมเลี้ยงนะครับ มีกุ้งมังกรเจ็ดสี กุ้งมังกรเขียว กุ้งมังกรเลนนะครับ กุ้งมังกรเจ็ดสีเนี่ยปัจจุบันนี้ทรัพยากรบ้านเราไม่มี หรือมีน้อยมากนะครับ ผู้เลี้ยงมากกว่า 90% เนี่ยนำเข้ากุ้งจากต่างประเทศ ซึ่งต้นทุนสูงนะครับ แล้วการนำเข้ามาเนี่ยโอกาสที่กุ้งตายมาเลี้ยงในช่วงเดือนแรกเนี่ยมีสูงนะครับ แต่ว่ากุ้งมังกรเจ็ดสีเนี่ยเป็นกุ้งมังกรที่นิยมบริโภคมากที่สุด เนื่องจากว่ามีสีสันสวย ราคาสูงนะครับ แต่ข้อจำกัดคือ 1 เลี้ยงนานต้อง 8 เดือนขึ้นไปนะครับ แล้วก็เรื่องแหล่งพันธุ์อย่างที่บอกคือแหล่งพันธุ์บ้านเราไม่ค่อยมีแล้วต้องนำเข้านะครับ ส่วนกุ้งมังกรเขียวเนี่ยบ้านเราก็มีพอมีอยู่นะครับ แต่ยังน้อยกว่าจำกัดกว่านะครับ ส่วนการเติบโตเนี่ยก็พอกับกุ้งมังกรเจ็ดสีนะครับ แต่ว่าการนำเข้าปัญหาเรื่องแหล่งพันธุ์ก็คือนำเข้าเนี่ยปริมาณวอลลุ่มของกุ้งมังกรเขียวเนี่ยจะมีน้อย หายากกว่าทรัพยากรหายากกว่าเจ็ดสีนะครับ ส่วนเรื่องเนื้อเนี่ยครับเรื่องเนื้อเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยนะครับ มันหลากหลายนะครับ เช่นอย่างที่บอกคือถ้าถามกลุ่มที่นิยมกุ้งมังกรเจ็ดสีบอกกุ้งมังกรเจ็ดสีราคาดีกว่าเนื้อดีกว่า แต่กลุ่มที่นิยมบริโภคกุ้งมังกรเลนบอกกุ้งมังกรเลนราคาดีกว่าตัวนี้คืออาจจะตอบยากเชิงผู้บริโภค แต่ว่าทางวิชาการเนี่ยเราก็จะเอาตัวอย่างกุ้งมาเทียบดูว่าเนื้อแบบไหนดีกว่ากัน แต่ว่ายังไม่ได้คำตอบนะครับ ส่วนกุ้งมังกรเลนนะครับเป็นกุ้งมังกรที่มีทรัพยากรอยู่ในบ้านเราฝั่งอันดามันยังพอหาทรัพยากรได้อยู่นะครับ และรอบการเลี้ยงจะเลี้ยงระยะสั้นนะครับ สั้นกว่าก็คือเลี้ยงประมาณ 4-5 เดือน ขนาดของกุ้งก็คือ 300 กรัมขึ้นไปถึง 400 กรัมราคาตลาดนั้นรอบการเลี้ยงสั้นกว่าทรัพยากรยังมีอยู่นะครับ ประกอบกับ ราคาตลาดราคาผู้บริโภคเนี่ยซื้อจับต้องได้ง่าย คือราคาจะถูกกว่า คือกิโลกรัมละ 1,000 บาท 1,200 บาทนะครับ ส่วนเจ็ดสีกับ มังกรเขียวเนี่ย 2,500 ถึง 3,000 บางทีบางช่วงก็ 5,000 แล้วแต่ช่วง ดังนั้นตลาดจะแตกต่างกันนะครับ ตลาดกุ้งมังกรเลนอยู่อีกกลุ่มตลาดหนึ่งนะครับ ดังนั้นอยู่ที่ว่าผู้สนใจเลี้ยงมากกว่าว่าตลาดของผู้เลี้ยงเป็นแบบไหน ตลาดระดับสูง ระดับกลางหรือระดับล่างประมาณนี้ครับ เป็นตัวให้เราเลือกว่าจะเลี้ยงกุ้งมังกรชนิดไหนนะครับ ของกุ้งมังกรเลนนะครับเป็นกุ้งที่มีพฤติกรรมหากินตอนกลางคืนนะครับ สิ่งที่อยู่อาศัยของเขาคืออยู่ตามพื้นทรายปนเลนเป็นหลักนะครับ อยู่ตามซอกหินซอกพื้นทรายบนเลน หรือแนวที่แนวปะการังเทียม หากินสัตว์น้ำชายฝั่งอาหารหากินสัตว์น้ำพื้นดินทั่วไปกินพวกหอยสองฝา กินพวกซากกุ้งซากปูซากปลานะครับกินกลางคืนเป็นหลักดังนั้นแต่ว่าเกิดเรามาจำลองในระบบการเลี้ยงเนี่ยเรามีที่หลบซ่อนใส่ลงไปด้วยเพื่อให้เขาหลบซ่อนนะครับแล้วก็อาหารตามที่เขากินทั่วไปนะครับอาหารให้ช่วงไหนก็ได้ครับแต่ว่าพฤติกรรมธรรมชาติเขาจะกินกันตอนกลางคืนนะครับเพราะเราลองแล้วว่าให้อาหารตอนเช้ากลางคืนไม่แตกต่างกัน แต่ว่าอาหารตอนเช้าคือหนึ่งเราสะดวกในการผู้ที่ดูแลนะครับแต่ว่าการกินอาหารไม่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเป็นอาหารที่เขากินธรรมชาติอะไรเช่นเป็นหอยสองฝามั่งเช่นหอยลายมั่งหอยนางรมมั่งหอยแมงภู่บ้างแล้วก็เนื้อปลาสับมั่งที่เราให้อยู่ณตอนนี้นะครับ ตอนนี้ครับเราบอกว่าเราแบ่งเป็น2ส่วนครับคือเรื่องการศึกษากุ้งมังกรเลนนะครับหนึ่งคือส่วนที่หนึ่งคือสถานีวิจัยประมงคลองวาฬเราจะพัฒนาด้านเกี่ยวกับการผลิตพ่อแม่พันธุ์ในระบบการเลี้ยงนะครับอีกส่วนหนึ่งคือเป็นงานวิจัยเชิงพื้นที่นะครับที่เราทำร่วมกับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งมังกร ในพื้นที่กระชังนอกชายฝั่งนะครับอยู่ในจังหวัดกระบี่กับพังงานะครับแต่แปลงวิจัยเราเนี่ยหลักๆอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ ก็คือส่วนของเราเนี่ยเราจะรวบรวมกุ้งจากธรรมชาติมาเลี้ยงในระบบเพาะฟักระบบลงบ่อซีเมนต์นะครับ ดูการเติบโตของกุ้งดูอัตราการลอกคราบดูการกินอาหารว่าแบบไหนเนี่ยให้กุ้งมีอัตราลอกคราบดีที่สุดนะครับพอเรารู้จุดนั้นแล้วเนี่ยพอกุ้งลอกคราบเนี่ยเช่นกุ้งตัวเมียลอกคราบเนี่ยเราใส่กุ้งตัวผู้ลงไปเพื่อเกิดความสัมพันธ์กันดังนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าถ้าเรากุ้งธรรมชาติมาเลี้ยงในระบบเพาะฟักแล้วเนี่ย ต้องเลี้ยงวิธีการไหนเลี้ยงรูปแบบไหนนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ระหว่างการศึกษาอยู่นะครับซึ่งคาดว่าไม่เกินไม่เร็วๆนี้ครับเราได้องค์ความรู้นี้ออกมาจากนั้นเราก็ต่อยอดเอากุ้งจากหลายแหล่งเช่นจากจังหวัดระนองจากกระบี่พังงาหรือภูเก็ตมาเปรียบเทียบดูว่าต้องเป็นกุ้งจากแหล่งพันธุ์ไหนนะครับมีคุณภาพในการพัฒนาประสิทธิภาพการเพาะฟักมากที่สุด เราก็จะเอากุ้งจากแหล่งพันธุ์นั้นน่ะเป็นแหล่งตั้งต้นของเราในการเพาะฟักหรือพัฒนาสายพันธุ์ต่อไปประมาณนี้ครับนี่คือแนวทางที่เราวางไว้นะครับ ก็ถ้าเกิดในระบบการเลี้ยงเพาะฟักนะครับสิ่งที่ต้องระวังคือหนึ่งเรื่องการจัดการคุณภาพน้ำเพราะอย่างว่าให้เอาให้อาหารสด นะครับน้ำต้องจัดการเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อยดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะมันต่างกันเรื่องกระชังในกระชังคืออาหารสดก็จริงแต่ว่าน้ำในกระชังมันไหลเทนในกระชังทะเลมันไหลหมุนเวียนตลอดเวลานั้นไม่ต้องจัดการอะไรมากนะครับนั่นการจัดการแตกต่างกันนะครับแต่ส่วนการจัดการในกระชังทะเลที่เกษตรกรเลี้ยงเพื่อเป็นกุ้งเนื้อนะครับก็ต้องดูแลเรื่อง ไม่ให้กระชังตัน ถ้ากระชังตันน้ำไม่ไหลโฟไม่ไหลเวียนเมื่อน้ำไม่ไหลเวียนในกระชังเนี่ยกุ้งจะไม่ลอกคราบเมื่อกุ้งไม่ลอกคราบกุ้งก็จะเขาเรียกว่าอะไรลอกคราบไม่ออกหรือตายคาคราบ นั้นการจัดการจะแตกต่างกันนะครับในระบบการเลี้ยงดูแลเรื่องการเปลี่ยนถ่ายน้ำเพราะให้อาหารสดถ้าเปลี่ยนถ่ายน้ำดี น้ำคุณภาพน้ำไม่มีแอมโมเนียสูงไม่มีไนไตรท์สูงก็เลี้ยงรอดได้ ถ้าในระบบเลี้ยงในกระชังในทะเลก็จัดการเรื่องการขัดกระชังบ่อยๆไม่ให้กระชังอุดตัน นี่คือการป้องกันแมงมันนะครับส่วนเรื่องโรคเนี่ยยังไม่เจอรายงานนะครับว่ากุ้งมังกรเลนที่เลี้ยงเนี่ยตายเพราะโรคเป็นหลักยังไม่เจอนะครับ ถ้าเกิดการลงทุนของสถานีนี้ที่บอกคือเราเลี้ยงเป็นพ่อแม่พันธุ์นั้นถ้าเกิดเรามองต้นทุนเนี่ยแรงงานคือขาดทุน เพราะว่าพ่อพันธุ์เลี้ยงระยะยาว เราไม่สามารถเอาต้นทุนตรงนั้นมาเป็นเพราะเราไม่ได้ขายกุ้งเนื้อ นั้นกุ้งที่ได้มาเนี่ยเราจะไม่ได้ขายและจะไม่มีอะไรตอบแทนกลับมา แต่ว่าเราเลี้ยงเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ทางวิชาการเพื่อผลิตลูกพันธุ์ดังนั้น ต้นทุนตรงนี้จะหนักไปที่การลงทุนเรื่องค่าอาหาร ค่าระบบจัดการต่างๆนะครับค่าระบบไฟฟ้าค่าน้ำค่าไฟมันจะสูงนะระบบไฟฟ้าจะสูงนะครับและผลตอบแทนยังไม่มีกลับมา นอกจากถึงจุดหนึ่ง เมื่อกุ้งสามารถผลิตเป็นเชิงพาณิชย์ได้นะครับ ถึงจำหน่ายลูกพันธุ์ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า จากรายงานที่มีอยู่นะครับยังไม่มีประเทศไหนนะครับไม่สามารถผลิตลูกพันธุ์กุ้งในระบบเพาะฟักได้เป็นเชิงพาณิชย์ได้เนื่องจากว่าไม่คุ้มค่าการลงทุนเพราะว่า ลูกพันธุ์กุ้งเนี่ยหลังจากฟักเป็นตัวเนี่ยกว่าจะได้ตัวขนาดเล็กๆเนี่ยใช้เวลาประมาณเกือบ1 ปี นั้นต้องเลี้ยงอีก1 ปีกว่าจะจำหน่ายได้นั้น ต้นทุนมันสูงและอัตรารอดยังต่ำอยู่ยังน้อยอยู่นะครับดังนั้นแต่ว่าในเชิงแง่ของวิชาการเนี่ยเราไม่สามารถประเมินเป็นมูลค่าได้มันได้มูลค่าทางมากกว่านะครับ ส่วนการลงทุนของการเลี้ยงเป็นกุ้งเนื้อในกระชังทะเลในบ่อในกระชังทะเลในทะเลของเกษตรกรนะครับเราก็มีข้อมูลเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกคือ เราทำร่วมกับเกษตรกรอยู่นะครับก็เอาง่ายๆเนี่ย ระบบกระชังเนี่ยมีหลายขนาด มีหลายระบบเช่น ฟาร์มหนึ่งมี18กระชัง12กระชัง20กระชัง30กระชังก็แล้วแต่ขนาดของฟาร์มนะครับแต่เราจะซอยว่า1กระชังเนี่ยขนาดกระชังเนี่ยขนาดอยู่ประมาณ 2.5 2.5 ตารางเมตรนะครับ ต้นทุนของการทำกระชังนะครับทั้งค่ากระชังค่าอวนค่าไม้ค่าทุ่นต่างๆเฉลี่ยประมาณกระชังละ 5,000 บาท ต่อหนึ่งกระชังนะครับอายุการใช้งานเนี่ย3 ปีนะครับต้นทุนค่าพันธุ์กุ้งนะครับกระชังหนึ่งเนี่ยปล่อยประมาณ 5-6 กิโล กุ้งวันเลนเนี่ยราคาขายลูกพันธุ์นะครับขนาด200 กรัมนะครับกิโลละ600 บาท ก็ตีประมาณกระชังละ 4,500 นะครับค่าอาหารต่อ1ขอบ1รอบการเลี้ยงคือประมาณ 3-5 เดือนนะครับให้เป็นปลาสด นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทง่ายๆคือต้นทุนอยู่ประมาณ 10,000 บาทต่อ1ขอบนะครับแต่ผลผลิตกุ้งเนี่ยเมื่อผ่านไป1ขอบแล้วเนี่ยนะครับได้ผลผลิตกุ้งประมาณ 8-9 กิโลต่อกระชังราคากุ้งอยู่ที่ประมาณ 1,200 บาทถึง 1,300 บาทต่อกระชังดังนั้นเมื่อหักแล้วเนี่ย1กระชังเนี่ยจะได้กำไรอยู่ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 บาทต่อ1กระชังนะครับซึ่ง1ฟาร์มหรือ1แพเนี่ยไม่ได้มีกระชังเดียวมี18กระชังก็คูณไป33ก็คูณไปนี่คือต้นทุนผลตอบแทนที่ได้จากการเลี้ยงกุ้งมังกรเลนในกระชังนอกชายฝั่งนะครับ ที่บอกกุ้งมังกรเลนนะครับถ้าเกิดเป็นกุ้งมังกรเจ็ดสีราคาอีกแบบหนึ่งเพราะราคาเขาจะสูงกว่าแต่เขาต้องเลี้ยงนานกว่า มันเลยแตกต่างกัน เป้าหมายของเราคือเรามองระยะยาวนะครับหนึ่งคือเป้าหมายแรกคือ1หาแนวทางผลิตพ่อแม่พันธุ์กุ้งเองในระบบเพาะฟักนะครับ2คือเอาพ่อแม่พันธุ์กุ้งเนี่ยมาใช้ในการผลิตลูกพันธุ์เองใช้เองโดยที่ไม่ใช่พึ่งธรรมชาติเลย3คือลูกพันธุ์เนี่ยแจกจ่ายต่อเกษตรกรโดยที่ไม่ใช่ธรรมชาติเลยก็คือง่ายโดยรวมก็คือว่าเราจะ ทดแทนกุ้งธรรมชาติโดยใช้กุ้งจากโรงฟักแทน นี่เป้าของเรานะครับซึ่งเราตอบไม่ได้ว่าปีนี้สำเร็จไหมหรือไม่สำเร็จไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้เวลาศึกษานานอย่างที่บอกคือวงจรของกุ้งเนี่ยกว่าเป็นตัวเต็มวัยหรือเป็นสมบูรณ์เพศเนี่ย 4-5 ปี และลูกพันธุ์เนี่ยเมื่อฟักเป็นตัวแล้วกว่าเป็นลูกกุ้งวัยรุ่นเล็กๆเนี่ย1 ปีเกือบปีครึ่งแล้วกับกุ้งเล็กๆเป็นกุ้งขนาด200 กรัมที่เกษตรกรใช้ในเลี้ยงกระชังเนี่ยอีก1 ปีดังนั้นวงจรผลิตมันเยอะ มันนานถึงบอกว่าถ้าไปคิดเป็นต้นทุนเนี่ยมันไม่คุ้มแต่เชิงวิชาการเนี่ยมันจะคุ้มตอนนี้มีผู้เลี้ยงกุ้งมังกรเลนเนี่ยในพื้นที่ที่เราลงพื้นที่เนี่ยมีหลายเจ้าตอนนั้นคือจะเป็นกลุ่มของผู้เลี้ยงนะครับซึ่งเขามีองค์ความรู้ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีที่มาที่สถานีเราเนี่ยเราจะมีองค์รู้ทางวิชาการคือแนวทางการจัดการการเลี้ยงกุ้งในระบบเพาะฟัก การแนวทางการเพาะพันธุ์การเพาะฟักแล้วก็แนวทางการเพิ่มศักยภาพการเลี้ยงกุ้งในกระชังแขวนลอยในบ่อดินเป็นหลักนะครับซึ่ง ณตอนนี้เราต้องบอกกันว่าเรายังทำเชิงพาณิชย์ไม่ได้แต่เรามีองค์รู้เป็นแนวทางทางวิชาการเพื่อให้เกษตรกรต่างๆเนี่ยเอาไปต่อยอดต่อไปได้นะครับเพราะว่าการเลี้ยงกุ้งมังกรเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยจะแตกต่างกันนะครับ เช่นพังงาเลี้ยงอีกแบบหนึ่ง เช่นกระบี่แต่ละที่ก็เลี้ยงอีกแบบหนึ่งแต่เราสามารถรวบรวมองค์รู้ทุกอย่างเนี่ยเราสรุปมาเรามีคู่มือองค์รู้ตรงนี้อยู่แล้วรวมมาทั้งหมดเป็นแนวทางในการเลี้ยงต่อไปนะครับ
อยู่ดินกินดี โดยสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์